ซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปี มอบโบนัส สาม ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษ Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์วันนี้ผ่อนนานสูงสุด สอง ปี มอบส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน และดอกเบี้ยพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือน ข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ เฉพาะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th หรือที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลยแมนยูไนเต็ดเก็บชัยชนะนัดสำคัญได้สำเร็จเหนือลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่ หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยของวิกตอร์ ลินเดเลิฟในครึ่งหลัง ส่งท้ายก่อนพักเบรกทีมชาติอีก สอง สัปดาห์ให้แฟนๆได้คิดถึงกัน นำห้าประเด็นหลังเกมในมุมมองของพวกเราแมนยูสู้ตายมาฝากกันแบบสั้นกระชับไม่กินเวลาทุกท่านนานในช่วงเช้าวันอาทิตย์ครับ อย่างแรกผีแดงยังมีปัญหาในจังหวะสุดท้าย ลูกยิงของลามูสไฮลุนที่ใช้เข่าพยายามทำประตูโดนปฏิเสธไปจากจังหวะซุปเปอร์เซฟของคามินสกี้ผู้รักษาประตูทีมเยือน จังหวะหลุดเดี่ยวของกานาโชท้ายครึ่งแรกก็เป็นอีกครั้งที่ปีศาจแดงยังไม่เด็ดขาดพอ รวมทั้งจังหวะยิงในครึ่งหลังของแรชฟอร์ด แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าแนวรับของลูตันช่วยกันเต็มที่ครับ สุดความสามารถ ไม่ปล่อยให้ยูไนเต็ดยิงง่ายๆ อีกทั้งผู้รักษาประตูก็ยืนตำแหน่งดี ต้องให้เครดิตกับคู่แข่งด้วย แต่ก็มีหลายครั้งที่ตัวรุกปีศาจแดงมากจังหวะเกินไป เก็บบอลไว้กับตัวนานไม่พยายามเล่นบอลเร็วจนเสียโอกาสต้องปรับในเรื่องนี้ในเกมต่อๆไป สอง เกมรับของปีศาจแดงเหนียวแน่นนำมาโดยเจ้าเก่าเจ้าเดิม คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เป็นคนบัญชาเกมครับ ได้รับ Man of the Match ในเกมนี้ไป มีจังหวะผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ความยอดเยี่ยมของเขาก็เยอะกว่ามากๆเลย แถมยังเป็นคนสร้างเกมจากแนวหลัง ออกบอลยาวแม่นยำหลายครั้ง ให้ตัวรุกได้ลุ้นทำประตู ป้องกันในกรอบเขตโทษได้ดีครับ และก็อังเดรโอนาน่าโชว์ซูเปอร์เซฟไปในครึ่งแรกจากจังหวะโหม่งของคาลตันมอริสกองหน้าของลูตันที่พยายามโหม่งให้เสียบมุมแล้ว แต่โอนาน่าก็ดีพอที่จะเซฟจังหวะนั้นไม่ได้ วิกตอร์ ลินเดเลิฟก็ช่วยทีมได้เยอะ เข้าถึงบอลแรกได้เร็ว ไม่ถอยอย่างเดียวเหมือนแต่ก่อน ทั้งหมดช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้สำเร็จ และก็ต้องไม่ลืมชื่นชมเซกิโอ เลกิลอนครับ ที่ประสานงานกับอเลฮันโด กานาโชได้เข้าขารู้ใจ มีเพลย์สวยๆในการเล่นร่วมกัน แล้วก็เติมเกมแย่งบอลได้ดี พื้นที่ฝั่งซ้ายดูไหลลื่นมากขึ้นกว่าเกมก่อนๆ สาม ประตูชัยมาในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะ หลายคนยังเอาใจช่วยฮอยลุน จากลูกเตะมุมและถูกเคลียร์ออกมาเมสันเมาส์เก็บบอลสองได้ จ่ายไปที่แรชฟอร์ดที่อยู่ตำแหน่งที่ดีกว่า ยิงยัดเข้าไป สกอตเกือบจะยิงได้แล้วครับแต่บอลเด้งออกมาเข้าทางลินเดเลิฟ ยิงฝ่าบล็อกเข้ากลางประตู ความพยายามของยูไนเต็ดสำลิดผล กลายเป็นเซนเตอร์อย่างพี่เลิฟที่ขึ้นมาทำประตูครับ กลางทำไม่ได้ หน้าทำไม่ได้ หลังขอขึ้นมาทำเอง แล้วก็เป็นประตูแรกของลินเดเลิฟในซีซั่นนี้ให้กับยูไนเต็ด ส่วนลามูสฮอยลุนยังต้องรอประเดิมประตูแรกในพรีเมียร์ลีกต่อไป แล้วก็มีอาการบาดเจ็บในครึ่งหลังด้วยครับ จนต้องเปลี่ยนตัวออก คริสเตียนเอริคเซ่นก็เช่นเดียวกันในครึ่งแรก แต่หวังว่าทั้งคู่จะไม่เป็นอะไรมากกลับมาลงสนามได้ในช่วงปลายเดือน หรือไม่ก็เดือนธันวาคม ฮอยลุนเก็บบอลพักบอลได้ดี สร้างโอกาสให้เพื่อนได้อยู่ตลอด สามารถสร้างความกดดันให้กับกองหลังคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดี เอริกเทนฮากเชื่อมั่นว่าลามูสฮอยลุนจะยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้แน่นอนครับ เพราะว่าเขายิงในแชมเปี้ยนลีกไปแล้ว ห้า ลูก ข้อ สี่ สิบเอ็ด ตัวจริงยังไม่ลงตัวและมีปัญหาเกิดขึ้น เป็นที่แน่นอนแล้วว่าราเฟลวารานมีปัญหากับเอริกเทนฮากจากรายงานของเจมส์ตักเกอร์นักข่าวเทเลกราฟเมื่อคืนก่อนแข่ง ทั้งคู่พูดคุยกันหลังเกมแพ้แมนซีเกี่ยวกับแท็กติก และเกมนั้นวารานยังไม่ฟิตเต็มที่ เจ้าตัวหลุดเป็นตัวสำรองนับตั้งแต่นั้น แต่เมื่อคืนก็ได้ลงสนามช่วงท้ายครับเทนฮากไม่มีวันบิซาก้าที่ป่วย ต้องขยับดาโลกลับมายืนทางขวาเหมือนเดิม ใช้เลกิลอนทางซ้าย ครึ่งหลังเขาเลือกถอดเลกิลอนออกไป ส่งวารานลงมาเป็นเซนเตอร์ และขยับลินเดเลิฟไปยืนแบ็กซ้ายแทน อีริคเซ่นที่เจ็บตั้งแต่ครึ่งแรก เมาส์ก็ลงมาแทนที่ครับรวมถึงอันโตนี่กับอองโตนี่มักเซลแทนกานาโชกับฮอยลุน เหมือนในแต่ละแดนจะมีโครงหลัก นักเตะขาประจำลงเล่นอยู่สม่ำเสมอครับ แต่ยังมีบางตำแหน่งที่ต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ ท้ายเกมเทนฮากพูดคุยกับผู้ตัดสินโดนใบเหลืองเป็นใบที่สามในฤดูกาลนี้ เกมหน้าเจอกับเอเวอร์ตันเขาจะโดนโทษแบนครับไม่ได้คุมทีมข้างสนาม ข้อห้าแดนกลางของยูไนเต็ดยืดหยุ่นมากขึ้นบรูโน่แฟร์นันเดสถอยลงมาต่ำ ช่วยออกบอลแดนกลาง แกะ pressing สวยๆ วางแนวลึก และก็คอยช่วยเล่นเกมรับ เป็นอีกเกมที่พิสูจน์ความทุ่มเทของเขา สกอตต์แม็กโทมิเน่ก็สอดเข้ากรอบเขตโทษได้ดีในครึ่งแรกครับพยายามหาจังหวะจบสกอร์ ก่อนจะลงมาช่วยตรงกลางมากขึ้นในครึ่งหลัง เขาชนะใจเทนฮากตั้งแต่ทำสองประตูเกมชนะเบรนท์ฟอร์ด ขณะที่เมสันเมาท์ที่ลงมาก่อนจบครึ่งแรกขยันมากๆ ไล่บอลได้ดีสร้างสรรค์เกมวิ่งทะลุทะลวง โชว์จุดเด่นของตัวเองออกมาแถมยังแย่งบอลสวยๆได้ด้วย แม้จะยังไม่มีประตูแต่ก็เห็นอะไรดีๆจากแดนกลางของยูไนเต็ดทุกคน พักเบรกกันสองสัปดาห์เต็ม และจะกลับมาเจอกันในเกมกับเอเวอร์ตันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเวลา ห้าทุ่มครึ่ง หวังว่าจะชื่นชอบเนื้อหาสรุปแบบนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ